กว่า 10 ปีที่อยู่เคียงคู่เกษตรกรไทย จากการจัดจำหน่ายผ่านตัวแทนร้านค้าสถานีวิทยุ สู่เกษตรกรออนไลน์ยุคใหม่ นวัตกรรมเพื่อเกษตรกรไทย ภูมิใจนำเสนอ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรไทยน่ารู้นะคะ กับมินณัฐวีรนุชกิติพรเช่นเคยค่ะ และตอนนี้นะคะ มินก็อยู่กับคุณสุรินทร์คลิปสุวรรณแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะก็ทางสภาพดินทางนี้ก็ค่อนข้างจะเค็มเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่จะติดทะเลใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ก็คือแนวทางในการแก้ไขปัญหาแก้ไขยังไงคะ
ก็จะใช้ตอนแรกก็จะใช้สารปรับสภาพดินลาดข้าวงอกก้อนหวาน
ค่ะ อ๋อก็คือใช้สาร
การแช่ไว้หนึ่งคืนแล้วก็มานอนตองไว้ข้างบนพอเมล็ดข้าวเริ่มแตกตาใกล้จะหวานได้อะเราก็ใช้สารปรับสภาพดินผสมน้ำแล้วก็ราดลงไป
นี่สองคืน อืม ก็คือ
ราดครั้งเดียวแล้วก็ไปหวานพอรุ่งเช้าก็ไปหวานได้ใน
ราดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็หว่านเลยอ๋อ
เทือกที่เตรียมไว้แล้วที่แรกใช้คนหวานมันขึ้นไม่เสมอข้าวมันจะขึ้นไม่เสมอนามั่งบางมั่งแต่สมัยนี้ใช้เครื่องหวานข้าวจะขึ้นเสมอกันดี
แรกเครื่องค่ะ อ่า ค่ะ หน้าที่เราไม่ใช้สารปรับสภาพดินเนี่ยปัญหาดินเค็มที่เราเจอเนี่ยข้าวเรามีลักษณะเป็นยังไงอะคะ
แบบถ้าลองหวานข้าวงอกลงไปเห็นง่ายๆเหมือนข้างแรกหวานเนี่ย
ค่ะ
หวานข้าวงอกข้างแรก งอบางงอก็จะเหี่ยวตายไปเลยคือว่าไปเจอดินเค็มน้ำเค็มที่ตกค้างอยู่นะก็จะตายแต่ตั้งมาใช้สารปรับสภาพดิน
อ่า
ขึ้นทุกเม็ดไม่ตายหวานข้าวงอกแล้วอะประมาณ7
หลังจาก
วันเราก็ฉีดคุ้มค่ายาพอฉีดยาคุมหญ้ากับสารปรับสภาพดินแล้วก็อีก 3 วันก็เอานำเข้านา
7 วัน ค่ะ อ๋อ อีก3 วันก็เอาน้ำเข้านา
ปล่อยน้ำเลี้ยงตามปกติเลย
อ๋อก็
แล้วยันหนึ่งเนี่ยข้าวได้1 เดือนก็
อันนี้1 เดือนเหรอคะแต่ว่า
1 เดือนนี่เตรียมจะใส่ปุ๋ยแต่ยังไม่ได้ใส่
ก็ขอดูลักษณะต้นข้าวได้ไหมคะว่าลักษณะที่ดีเนี่ยดียังไง ค่ะ ลักษณะดินที่เห็นนี่คือปกติที่เราไม่ใช้สารปรับสภาพดิน ลักษณะดินจะเป็นอย่างนี้ไหมคะ
ไม่ติดมากขนาดนี้ละลากจะไม่เยอะขนาดนี้
อ๋อ
เนี่ยต้นแข็งแรงมากใบก็แข็งแรง
เรามีเปรียบเทียบไหม
มี
นี่เรา
เนี่ยจากแปลง
อันนี้
ข้างๆที่เขาไม่ได้ใช้
ข้างๆที่ไม่ได้ใช้
สารปรับสภาพดิน
โอ้ที่แทบไม่ต้องอธิบายเลยค่ะคุณผู้ชมว่ามันแตกต่างกันยังไงนะคะ ดูด้วยตาเปล่านี่รู้เลย
เนี่ยอายุข้าวเท่ากัน
1 เดือนเท่ากันใช่ไหมคะ
เดือนเท่ากัน
อันนี้นี่คือลักษณะเป็นข้าวมากๆ แล้วเริ่มปรับเปลี่ยนเทคนิคมาให้ข้าวมีผลผลิตดีอย่างนี้
จ้ะ จ้ะ
กี่ปีแล้วคะ
ประมาณ2 ปี
2 ปีแล้ว
มีคนเขามาแนะนำให้ทดลองเขามาทดลองว่ามีสารปรับสภาพดินที่ช่วยเรื่องดินเค็มดินเปรี้ยวอะไรเงี้ยแล้วก็
เหรอ มีใครมาแนะนำบ้าง ค่ะ
ดินที่ว่าเป็นดินดานดินอะไรเงี้ยว่าสนใจไหมทีแรกก็ไม่ได้สนใจหรอกก็เลยเขาก็ แนนะนำว่าลองเอาของนู่ทดลอง
นะลองหน่อยค่ะอย่างเงี้ย
ตะขวดเถอะนะอะไรเนี่ย
แล้วก็ก็ได้ลองใช่ไหม
ก็ได้ก็เลยลองเอาของเขาไว้
เห็นผลยังไงบ้าง
พอมาแนะนำก็เอาไว้ทดลองใช้
ค่ะ
ครั้งแรกก็มองว่ามันแตกต่างจากแปลงอื่นที่เราทำอยู่อะ
แตกต่างยังไงคะ
แตกต่างแปลงนี้จะข้าวจะแข็งแรงฟ้า
ค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องฉีดยาฆ่าแมลงมาก
ค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้เราอยู่กับอบตแดงค่ะ
ครับ ครับผม
นะคะก่อนหน้านี้ที่พี่แดงจะมาเจอสารปรับสภาพดินบานเย็นที่นาของเรานี่เคยมีปัญหาใช่ไหมคะ
มีครับ
อืม
มีพวก
อย่างเช่น
ใบกรอบ
ค่ะ
ข้าวไม่เต็มเม็ด
ค่ะ
อย่างนี้เยอะเจอบ่อย
อืม
แต่พอมาใช้บานเย็น
ค่ะ
ข้าวเต็มเม็ดแล้วดูได้นะครับ ตอนนี้เมื่อก่อนผมนับได้นะครับ
อืม
ที่ไม่ได้ใช้บานเย็น
ค่ะ
อยู่ประมาณ 80-90 เม็ด
90 เม็ดต่อรวงใช่ไหมคะ
ต่อ รวง
อืม
แต่ณตอนนี้
ค่ะ
ผมใช้แล้วบานเย็นได้ประมาณ150ได้130ถึง150 เม็ดต่อรวง
โอ้ เยี่ยมมากๆเลยนะคะ
ครับ
ถือว่าเป็นก่อนหน้านี้ค่ะ พี่แดงใช้ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยเคมี
ครับผม
นะคะ ใช้ประมาณเท่าไหร่ได้คะ
ประมาณ 5 ลูกครับ5 ไร่
5 ลูก
5 ลูกขั้นต่ำนะครับ ขั้นต่ำ5 ลูก
อืม ค่ะ แต่หลังจากใช้บานเย็นแล้วตอนลดต้นทุนลงไปได้ด้วย
ก็ครึ่งกว่าๆครับ
ยังไงคะ
ประมาณนี้ผมใช้ไป2 ลูก
ค่ะ
กับ5 โล
ค่ะ
5 โล
โอ้โห
ครับลดไป
ลงมาครึ่งหนึ่งเลย
ลด ครึ่งกว่าด้วยครับ
ครึ่งหนึ่งยอดมาก
ครึ่ง ดูครับข้าวเสมอเลยครับปิ๊บไม่เคยเจอครับ
ๆอืม
ผมทำมาแล้วครับประมาณ8 ปีครับข้าวไม่เคยเจอข้าวเสมออย่างนี้เลยครับ
โอ้สุดยอดนะคะ
นะครับ นะครับ
ค่ะนั้นอยากให้พี่แดงฝากกับเกษตรกรไว้นิดนึง
ครับท่านผู้ชมครับถ้าเกิดอยากรวยอย่างผมอยากข้าวอยากเสมออย่างผมได้
อืม
130 ถึง 150 เม็ด
ค่ะ
นะครับต่อรวงใช่ครับบานเย็นครับ ดีเยี่ยมจริงๆครับ
สุดยอดมากๆนะคะวันนี้ก็ต้อง
ครับผม
ลักษณะของลำต้นและรากเนี่ย แตกต่างกันเยอะไหมจากเดิม
แตกต่างกันเยอะครับผม
ลำต้นมันก็คือแตกกอง่ายใช่ไหมคะที่พี่กิตบอกเมื่อกี้นี้
แตกดอกง่ายแตกดอกแล้วกอก็ใหญ่ด้วยครับผม
แล้วเรื่องของรากล่ะคะ
รากก็ผมว่ามันก็รากยาวขาวดีด้วยครับ
อันนี้คือลักษณะเดี๋ยวลองดึงให้ดูได้ไหมคะเอาใกล้ๆเราที่ใกล้ๆเนี่ยได้เลยใช่ไหมคะ
ครับผม
ลองให้หน่อยเดี๋ยว
มันจะแตกกอนะแค่ เมล็ดเดียวนะเม็ดเดียว
ค่ะ
ข้าวเม็ดเดียว
อันนี้คือเมล็ดเดียวเลยเหรอคะ
ครับผม
ปกติถ้าเราไม่ใช้นี่เมล็ดเดียวมันจะประมาณกี่กอกี่เท่าไหร่
อย่างมากก็สองเท่านั้นเองครับ
สองแต่อันนี้มีเท่าไหร่คะเนี่ย
นี่มันเป็น10นะครับ
อ๋อเป็น10คุณผู้ชมคะนี่ก็คือข้าว4
ครับผม
เดือนนะคะแต่ว่าแตกกอประมาณเกือบ10 แล้ว
ก็อยากให้เพื่อนเกษตรนะฮะเพื่อนเกษตรกรนะ
ค่ะ
มาใช้บานเย็นตรงนี้ดูนะเพราะผมก็เพิ่งเคยใช้แต่ก็ดูสภาพแล้วนะสุขภาพข้าวที่ถอนให้ดูอะไรให้ดูเนี่ยมันดีจริงๆ
ใช้สารปรับสภาพดิน บานเย็นนะคะ แล้วคุณจะไม่ผิดหวัง เปลือกนิ่มกรีดง่าย ปริมาณยางเพิ่มขึ้นที่สำคัญหน้ายางที่ตายแล้วก็เปลือกไม่ขึ้นนี่ จะขึ้นเร็วมากค่ะ
ขอให้ชาวนาเนี่ยกลับมาใช้สารปรับสภาพดินสองเดียวฉีดลงดินได้ผลเห็นแน่นอน และเป็นสารที่ไม่มีสารเคมีเป็นสารธรรมชาติจะนำพาเราสู่ตลาดอาเซียน
บริการจัดส่งแบบเก็บเงินปลายทาง สอบถามโปรโมชั่นพิเศษโทร 082 030 4608 ได้เลยจ้า